สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เกิดในราศีตุลนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีตุลนะครับประจำเดือนพฤษภาที่กำลังจะมาถึงนะครับเราลองมาดูกันนิดนึงว่า ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยสำหรับราศีตุลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับความรักสุขภาพหรือว่าการเดินทางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเราลองมาดูใบแรกกันเลยนะครับสำหรับการเงินนะครับ โอ้โหการเงินก็จริงๆแล้วเป็นเก้าดาบนะครับ สำหรับราศีตุลเนี่ย นะครับผมเชื่อ ว่าในเดือนพฤษภาเนี่ย ถ้าตกเก้าดาบอย่างเงี้ยนะครับพื้นฐานเรื่องของการเงินผมว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับถือว่า ก็ยังเอาตัวรอดได้นะครับยังเอาตัวรอดได้ยังมีกินมีใช้ได้ยังไม่ขาดมือด้วยซ้ำไปนะครับถึงจะมีปัญหาก็แก้ไขได้แต่ความรู้สึกมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับ เอ่อเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาเลยที่ราศีตุลเนี่ยมีความกังวลหรือวิตกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับในสิ่งที่มันยังไม่เกิดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกมันจะทำให้เครียดทำให้จิตตกทำให้ มีปัญหาในความรู้สึกค่อนข้างเยอะในเรื่องของการเงินคิดแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้คิดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ทั้งๆที่ เรายังไม่เห็นสถานการณ์เลยหรือยังมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของพื้นฐานการเงินเนี่ย สำหรับราศีตุลเนี่ยผมเชื่อว่าเดือนนี้ก็ยังมีกินมีใช้จ่ายได้นะครับไม่ขาดมือยังยังสามารถประคับประคองตัวเองให้ผ่านพ้น ช่วงเดือนนี้ไปได้อย่างไม่ยากลำบากมีแต่ความรู้สึกเท่านั้นเองที่มันลำบากมากในช่วงนี้นะครับคิดก่อนทำให้ตัวเองทุกข์เพราะฉะนั้น เดือนนี้นะครับระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง โอ้โหเห็นไหมครับพอการงานเนี่ยนะครับตกควีนเหรียญเลยนะครับพอตกควีนเหรียญเนี่ยไพ่มันมีกำลังนะครับแล้วมันบอกงานที่ทำเนี่ยมันทำให้ได้เงินด้วยนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ หลายๆคนนะครับในช่วง นี้ผมเชื่อว่าก็คงจะมีปัญหาในเรื่องของการงานแต่สำหรับราศีตุลนะครับก็ยังเอาตัวรอดได้นะครับมีผู้ใหญ่ คอยช่วยเหลือคอยหนุนอยู่ข้างหลังนะครับถึงจะมีปัญหาก็มีคนคอยแก้ไขให้นะครับ คนที่ไม่เลือกงานมีโอกาสได้งานนะครับงานที่ลงมือลงแรงทำเอาไว้ในอดีตเนี่ย จะได้เริ่มต้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในไม่ช้านะครับก็ถือว่าดีครับการงานถือว่ายังดีอยู่นะครับแล้วงานที่ทำทำให้ได้เงินนะครับเห็นไหมมันยังมีเงินเข้ามาในในกระแส ระบบของการเงินแต่ว่า ความรู้สึกของราศีตุลเนี่ยอาจจะเครียดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังความรู้สึกนะครับต้องเตือนไว้นิดนึงนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องความรักกันบ้างนะครับ อืม ความรักเดือนนี้ก็ดูวุ่นวุ่นวายนิดนึงนะครับความเป็นห้าไม้เท้านะครับความ ต่อสู้ความแข่งขันนะครับหรือปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ นะครับมีครอบครัวแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับกับ กับกับคู่ครองนะครับในสิ่งที่ ในเรื่องของอารมณ์หรือว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับอะไรหลีกได้ก็หลีกอะไรนิ่งได้ก็นิ่งนะครับมันจะได้ทำให้มีปัญหาน้อยลงเพราะเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาจุกจุกจิกจิกขึ้นได้บ่อยครั้งเหนื่อยนิดนึงนะครับหรืออาจจะต้องมีเรื่อง นะครับอีกทางหนึ่งที่ถ้าเกิดไม่ทะเลาะกันเนี่ยก็จะมีอีกเรื่องนึงก็คือปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาในครอบครัวเราต้องแก้ไขนะครับอาจจะเป็นปัญหาของคนรอบข้างนะครับของของคู่รักเรา หรือปัญหาที่เกี่ยวกับ คนรอบตัวของครอบครัวเราให้เราต้องช่วยแก้ไขก็เหนื่อยนิดนึงครับถ้ามองเรื่องของครอบครัวส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ครองผมว่า เดือนนี้นะครับดูแล้วยังไม่โดดเด่นถ้ารอได้ก็ขอให้รอถ้าทำอะไรช่วงนี้มันเหนื่อยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดูแล้วก็เหนื่อยนิดนึงในเรื่องของไพ่คู่ครองหรือความรักนะครับ อ่ะมาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับในเรื่องของการเดินทางกันบ้าง โอ้โห ถือว่าดีนะนะครับดีดีดี Strength เนี่ยนะครับ Strength เนี่ยหมายถึงพลัง อ่าเนี่ยนะครับ Strength หมายถึงพลังความแข็งแกร่งนะครับ อ่าความ มีอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ อ่าสุขภาพเนี่ยผมเชื่อว่าเดือนนี้ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆเนี่ยมีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นอุบัติเหตุไม่มีนะครับอุบัติเหตุไม่มีในในเดือนนี้ก็ถือว่า ยังดีอยู่ในเรื่องของสุขภาพหรือว่าการเดินทางแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องไม่ประมาทนะครับผมจะเตือนทุกๆคลิปเลยว่า เอ่อเราเนี่ยไม่ได้มีองค์ประกอบของพื้นฐานดวงนะครับที่เป็นดวงของราศีอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูให้มันครอบคลุมก่อนนะครับไม่ใช่ว่า ท่านดูหมอดูคนไหนเนี่ยว่า พอบอกราศีดีปุ๊บเนี่ย ตัดสินใจทำเลย หรือว่าบอกว่าราวันดีหรือดวงปีเนี่ยเกิดปีมะโรงมะเส็งดีปุ๊บ ดูอย่างเดียวแล้วท่านก็ไปลงมือทำเลยบางทีมันอาจให้มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่า เอาองค์ประกอบพื้นฐานดวงของคนเราเนี่ยมันมีเยอะลองคิดดูนะครับว่า ศาสตร์ของ ดวงเนี่ยมันมีอะไรบ้างทั้งปีชงนะครับราศีเกิดนะครับลัคนานะครับ วันเดือนปีเกิดโอ้มันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูแล้วก็ให้น้ำหนักว่า สิ่งที่ดี กับสิ่งไม่ดีอันไหนมันมากกว่าหรือว่าปีนั้นเนี่ย ถ้ามันมีที่ดีมากกว่าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปีที่เป็นโอกาสในความก้าวหน้าของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไม่ประมาทถึงไพ่จะดียังไงก็ต้องไม่ประมาทนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้ราศีตุลนะครับมีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีและขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับในปีนี้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ